วันนี้เรามีสิ่งดีๆ มาแนะนำสำหรับคนที่ทำธุรกิจอาหาร หรือใครที่ชอบปิ้งย่างแบบสะอาดสะดวกและมืออาชีพ นั่นคือ เตาย่างไร้ควันแบบแก๊ส ยี่ห้อ Bigsun รุ่นยาวสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เตารุ่นนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องมาก ๆ ด้วยความยาวที่ยาวสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร คุณสามารถย่างอาหารได้เยอะสุดในครั้งเดียว ไม่ต้องคอยหมุนหรือเติมอาหารบ่อยๆ และยังมีสี่หัวเตา แยกเปิดได้ ทำให้คุณควบคุมความร้อนได้ตามต้องการของแต่ละเมนู ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ หมู ไก่ หรืออาหารทะเล สิ่งที่หลายคนกังวลเวลาใช้เตาย่างก็คือเรื่องควันและกลิ่น แต่ Bigsun รุ่นนี้ออกแบบมาให้สะอาด ไร้ควัน และไม่มีกลิ่นรบกวน บรรยากาศร้านของคุณจึงยังน่านั่ง น่าอยู่ และเป็นมิตรกับลูกค้าทุกคน ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีและกลับมาซื้อซ้ำ นอกจากความสะอาดแล้ว เตานี้ยังสวยงาม แข็งแรง และทนทาน ด้วยวัสดุคุณภาพสูง ผลิตในไทย และได้มาตรฐานส่งออกต่างประเทศ คุณจึงมั่นใจได้ว่า หากใช้งานทุกวัน เตาก็ยังคงสภาพดี ใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสึกหรอ และที่สำคัญคือ คุ้มค่า ราคาถูก แถมยังมีหลายรุ่นให้เลือกตามความเหมาะสมของการใช้งาน มีอะไหล่ครบทุกชิ้น ทำให้คุณสามารถใช้งานต่อเนื่องได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาชิ้นส่วนเพิ่ม สรุปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาเตาย่างไร้ควันแบบแก๊ส ยาวสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ย่างเยอะสุด ดีสุด สี่หัวเตาแยกเปิดได้ สะอาด ไร้ควัน ไร้กลิ่น สวย ทนทาน และถูก ผลิตในไทย คุณไม่ควรพลาด Bigsun รุ่นนี้เลย ช่องทางสั่งซื้อคือ Facebook Page เตาปิ้งย่างไร้ควัน หรือโทรศัพท์ หรือ ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม แปด หรือเบอร์สำรอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ สาม แปด เตาย่าง Bigsun รุ่นยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เป็นตัวช่วยที่ทำให้ร้านคุณสะอาด ย่างได้เยอะ สวย และทนทาน พร้อมช่วยให้ธุรกิจอาหารของคุณเดินหน้าแบบมืออาชีพ